หัวหอม แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะมาค่ะมาทานด้วยกันอร่อยดีค่ะวันนี้ทำปลาซาดีนห่อบ๊วยนะคะ วัตถุดิบก็มีลูกบ๊วยแล้วก็ปลาซาดีนค่ะ ก่อนอื่นโรยพริกไทยเกลือนะคะ เราซื้อมาเขาเลาะกระดูกให้แล้ว แล้วก็เนื้อบ๊วยวางบนตัวปลานะคะ แล้วโรยด้วยใบหอมที่ซอยแล้ว แล้วโรยด้วยแป้งมันนะคะ โรยโรยโรยเสร็จแล้วก็วาง โนรีหรือสาหร่ายทะเล ทีละแผ่นลงตัวปลา พอปลาติดกันแล้วก็กับโนรีแล้วเราก็นำไปทอดค่ะ ทอดประมาณสัก 3-4 นาทีก็ จะได้แล้วค่ะ กลับด้าน ก็เสร็จแล้วค่ะ ต่อมาแล้วก็มาเตรียมข้าวใส่ถ้วยนะคะ แล้วตามใจชอบเลยนะคะ แอดชอบข้าวหุงผสม แล้วก็ผักสลัดวางก่อนแล้วปลาวางบนถ้วย ตามเห็นในภาพเลยนะคะ แล้วก็ราดด้วยซอสถั่วเหลืองรสหวานค่ะ แล้วก็เติมด้วยน้ำสลัดบนปลานะคะ น้ำสลัดเราทำเองค่ะ น้ำสลัดหัวหอม แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะมาค่ะมาทานด้วยกันอร่อยค่ะวัตถุดิบเราเขียนบอกไว้ข้างหลังนี้นะคะ